เราต้องไปหาหัวใจนี่วันเกิดหัวใจทุกหมดเจอแล้วเราก็รักหัวใจ มีของขวัญเป็นแมวแล้วจุงสายได้ทุก
คนตอนนี้คือเรามาถึงบ้านหว่าจ่ายแล้วมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเขานี่ อยู่หน้าบ้านเลย จุดเทียนก่อนจุดเทียนก่อนอันนี้เค้กเหรอ บีบีบังให้หน่อย ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง ค่อยๆเลย ค่อยๆเลย อุ้ยเอาแล้ว
Happy birthday
Happy to you to you โอ้ยกอดเลยอะ เอาเอาให้เพื่อนแล้วให้เพื่อนแล้วให้เพื่อนแล้วให้ มีการ์ดด้วยเหรอ ไหนมีการ์ดโอ้ยบีบีเขียนเอง อ่านว่าอะไรคะ
I love you.
อ่าช่วยกันแกะช่วยกันแกะโอ้โห เปิดเลยแล้ว อุ้ย อุ้ย โอ้โห กอดกันใหญ่